สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้องจินก็พาเพื่อนๆมาดูน้องจินซ้อมฟุตบอลนะครับผมซึ่งน้องจินก็จะมาซ้อมที่โรงเรียน ประจำวันอาทิตย์ทุกๆวันครับผมช่วงนี้น้องจินปิดเทอมนะครับก็ได้เป็นกิจกรรมใหม่ๆของน้องจินนะครับซึ่งก็จะมีโค้ชทั้งสองคนมาช่วยสอนก็คือโค้ชบอยกับโค้ชตีนะครับนี่น้องจินกำลังเขี่ยบอล กำลังดึงบอลข้างในกำลังจะยิงไปแล้วครับผมโอ้โหนี่เป็นไงล่ะรอก่อนรอก่อนนะครับ ก็วันนี้น้องจินก็จะมา ซ้อมกับเพื่อนหลายคนโอเดินมาแล้วเดินมาปวดขาปวดขาขอพักหน่อยก่อนพอดีโค้ชว่าอ่ะพักกินน้ำได้อ่ะก็ดูเพื่อนๆเขากำลังกินอยู่นะว่า เฮ้วันนี้จินจะยิงเข้ากี่ประตูดียังไงดีนะเอ๊พ่อแก่อย่าเพิ่งกวนสมาธิน้องจินนะ ว่าแล้วก็หยิบขวดน้ำมาหนึ่งขวดดีกว่ามมมมมมม โอ้โหเอาเอายิงมายิงมาอีกมาแล้วแต่ว่ายิงทันโอ้โหไม่ทันครับจินโอ้โหเกือบเข้าประตูนะผมพอปรากฏว่าวันนี้หลังจากดูครับเดินกระเพกมาเลย ก็เจ็บขาครับน้องจินวันนี้ยิงเข้าสองประตูพ่อแกะถ่ายไม่ทันนะครับ
เอ๊ะวันนี้ลองทีมยิงได้ด้วยใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วปวดขามากเลยเหงื่อเต็มหัวเลยเดี๋ยวพาน้องจินไปพักผ่อนต่อนะ
เออเจ็บเท้าด้วย
ก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษของน้องจินกับพ่อแกะแล้วก็แม่ยานะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องจินด้วยนะครับเพราะว่าน้องจินก็จะได้